พี่เพิร์ดลองของหนูมีแชท สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่จะกลับหน้ากล้องยังไงวะเนี่ย แม่จะกลับหน้ากล้องยังไง ไหน กลับหน้ากล้องให้มาทางเนี้ย ได้ไหม อันนี้เราไลฟ์สดอยู่นะ อันนั้นคือแชร์ เข้าเฟซไปเลยนะ แต่กลับหน้ากล้องนี่สิ โอ้ย
ร้อนอ่ะ
เอา ใครเนี่ยเข้ามาดูเลย พี่เพชรแชร์ hotspot ใส่เครื่องอันนั้นให้แม่หน่อยแม่อยากรู้ว่าใครเข้า
แค่ไหน แบตหนูจะหมดแล้วนะ
อ๋อเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาลองไลฟ์สดดูค่ะขอบคุณพี่ออกัสที่แนะนำนะคะคิว วันนี้คิวก็ได้ลองมา test ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ แต่หาวิธีกลับหน้ากล้องอยู่ <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรก็จะพยายามนี่ไงนี่ไง ทาง อ่ะพี่เพิร์ดล็อกรถเราเลยลูกล็อกรถเลย
ไปทำไม เดิน
ปิดรถเลย วันนี้มันเป็นวันว่างๆนะคะคิวกับพี่เพิร์ดก็เลยลองมาไลฟ์สดดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าพี่โอกัส ได้ส่งลิงก์เข้ามาให้ว่าลองดูนะว่า ขึ้น stream สดมันเป็นยังไงนะคะก็เลยลองมา test ดูค่ะแล้วพี่เพิร์ดเราไปนู่น พอดีลูกสาวหยุดก็เลยได้พากันมาเที่ยวที่วัดมรุกขนครนะคะ แต่ตอนนี้หาวิธีกลับหน้ากล้องไม่ได้ <laughs> จะได้ไลฟ์ขายผ้าได้ใช่ค่ะพี่โอกัสจะลองดูนะคะ วันนี้คิวและน้องเพิร์ดได้ค่ะ FC มาเที่ยววัดมรุกขนครค่ะเพราะว่าไม่รู้จะไปเที่ยวไหนกัน อ๋อค่ะระวังเพลงถ้าไลฟ์สดให้ระวังเพลงเนาะ สวยนะคะวัดมรุกขนครค่ะวันนี้คิวและพี่เพิร์ดได้มาเที่ยววัดมรุกขนครนะคะ หาวิธีกลับหน้ากล้องก่อน <laughs> โอ้ย ใช่ไหมมันกลับกล้องไม่ได้มันเป็น stream สดลูกบอกโอ้ย <laughs> นี่ค่ะ อ้าวทำไมเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้คิวได้พา FC มาเที่ยววัดมรุกขนครนะคะ มาดูกันว่าเป็นยังไงบรรยากาศสดๆเลยนะคะ เพราะว่าคิวไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้ว <laughs> ลองไลฟ์สดดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาทักทายคิวได้นะคะ นี่บรรยากาศสดๆเลย พอดีว่าพี่เพิร์ทลูกสาวคนโตหยุดก็เลยไม่รู้จะไปไหนก็บอกพี่เพิร์ทพาแม่ไปลองไลฟ์สดทำคลิปดูหน่อยว่ามันจะได้ไหมก็ได้พอดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณนพพล <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการเลยนะคะ คิวมาลองไลฟ์สดดูค่ะว่ามันจะเป็นยังไงก็โอเคนะถือว่าโอเค พี่เพิร์ทแม่ร้อนแม่ฝากแมสหน่อย พอดีว่าพี่ออกัสลองเอาลิงก์ให้ดูว่าน้องคิวลองเข้าไปในลิงก์ดูซิว่าจะไลฟ์สดยังไงวิธีการไลฟ์สดก็เลยลองทำเข้ามาตามลิงก์ตามพี่ออกัสนะคะ ได้พอดีสวัสดีค่ะพี่ไก่สวัสดีค่ะ วันนี้หามุมสวยๆที่วัดมรุกขนครนะคะมาลองไลฟ์สดดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไลฟ์สดแรกของครัวบ้านคิว Family นะคะยังไง <laughs> ขาดตกอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะวันนี้พามาดูวัดมรุกขนครนะคะวัดมรุกขนครบรรยากาศเย็นสบายค่ะไม่รู้จะไปไหนกับลูกสาวก็เลยมาที่วัดมรุกขนครนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นน้ำตกนะคะ พี่เพิร์ทเราเข้าไปดูข้างในวัดกันไหม เนี่ยข้างใน ทำไม อะไร เข้าไปไหนข้างใน ของให้เข้าแม่ไปมาแล้วครูบาดำ ใช่ ประตูข้างนู้นค่ะไม่ใช่ข้างนี้ค่ะ เดี๋ยวคิวจะพาเดินดูรอบๆวัน <laughs> พี่นพพลนี่ ไม่ว่า YouTube ท่านใดเกิดขึ้นมาใหม่พี่นพพลจะเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้ทุกยูทูบเบอร์ <laughs> ทุกคนเลยจริงๆนะคะไม่มีใครไม่รู้จักพี่นพพล <laughs> พี่ไก่อยู่ที่นู่นกี่โมงแล้วคะเห็นมาดูได้ ไลฟ์สดเหรอคะค่ะน้องทิพย์พี่คิวลองไลฟ์สดดูค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องทิพย์นะคะสวัสดีค่ะพี่คิวลองไลฟ์สดดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่า พอดีพี่ออกัส ลองเอาลิงก์ให้มาลองทดลองดูว่าลองสดดูเผื่อได้พี่ก็เลยลองดูน้องทิพย์6 โมงเช้าโอ้โห6 โมงเช้าแล้วเนาะพี่ไก่ เดี๋ยวคิวจะพา ถ้าน่าจะเข้าไปดูภายในโบสถ์ดีกว่าเนาะภายในโบสถ์วัดสวย พี่เพิร์ดไปลูก เอาแมสให้คุณแม่ด้วย เดี๋ยวคิวจะพาเข้าไปดูภายในโบสถ์นะคะ ต้องปิดแมสก่อน <laughs> แต่วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวมา ลองไลฟ์สดดูค่ะว่าจะเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยมาเที่ยวอำเภอธาตุพนมนะคะ <laughs> เดี๋ยวเซ็นชื่อก่อนอันดับแรกนะคะ
ไป
เข้าไปในโบสถ์ได้อยู่เป็นบ่ค่ะ
จ้าเข้าในตรงนั้นเลย
จ้า
ถ่ายเพิ่นเบิ่งแน่ประมาณ 36 จ้ะ
จ้าหนูกำลังถ่ายให้เบิ่ง
งามสวยงาม
ค่ะตอนนี้คิวก็ต้องทำตามกฎนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คื อว่าเราต้องมาปิดแมสเนาะแล้วก็ไม่ใช่ปิดแมสแล้วก็ล้างเจลแล้วก็ลงชื่อไว้เนาะลงทะเบียนไว้แต่ข้างในสวยนะคะเดี๋ยวคิวจะพา
จ้า
FC ทุกท่านเข้าไปดูนะคะพี่เพิร์ทอย่าลืมตามมานะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในนะคะพา FC เข้าไปดูข้างในบรรยากาศภายในวัด ภายในโบสถ์นะคะ ที่นี่คือที่ไหนเหรอบางคนอาจจะถามเนาะคิวก็จะขอบอกไว้ก่อนว่าที่นี่คือวัดมรุกขนครนะคะอยู่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนี่เองนะคะซึ่งคลิปแรกๆคิวก็เคยพามาแล้วนะครั้งหนึ่งแต่ มันยังไม่จุใจเท่าไหร่วันนี้คิวก็เลยลองพาไลฟ์สดมาดูบรรยากาศภายในนะคะ อ้าวทำไมค้างอ่ะ ทำไมค้างอ่ะเนี่ย ทำไมเน็ตหมุนติ้วติ้วจะพา FC ไปดูได้ไหมเนี่ย